เพราะว่าเขาสร้างปูกระเบื้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
ไม่เป็นไรค่ะ
ร้อนจ้ะมันร้อน
<laughs> ไปย่างไปหน้าบ้านก็ได้ครับ ทางหน้าบ้านมันสิเย็นมันเป็นฮ่มแล้วนะ
ออมทั้งหมดกัน
เอ่ออ้อมอ้อมไปเบิ่งหน้าบ้าน
แห้งว่า ดีใจนำเพิ่น
บ้านอันอันคืนบ้านมาได้ไหมเด้อ
ถ้ามีบุญก็สิได้มาตัวถ้าเขา
หาโอกาสมาใหญ่เด้อ
สิเบิ่งคลิปไปเรื่อย
มาส่ง แม่บ่มีรถ
จ้า
ว่าสิขึ้นมื้อใด
ขอบคุณมากๆค่ะ
แม่นเพิ่นก็สิแจ้งในคลิปในช่องนี่พวกนี้ล่ะมื้อขึ้น
แต่แม่มาแม่ก็สิให้เขามาพามาคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
โอกาสดีก็สิมา แม่นบ่เห็นเพิ่นก็มานั่นนะ
ได้ก็ห้องห้องเพิ่นตัวนี้บ่หรือห้องเทิงหน้า
อืม อืม ของของอุ้งอิงไหม อืม ของพ่อเพิ่นอยู่ไสบ่
พ่อเพิ่นนอนข้างล่าง
บ่อืม
ค่ะ
เพิ่นว่าเฮ็ดห้องพ่ออั่นเพียพ่อโต
เพื่อพ่อโจ้ข้างบน
อืมของต้องพุ่นเนาะทางต้นพุ่น
ครับ
ทาง
เพื่อพ่อโจ้มาเล่นศรีสะเกษหลายงานเพิ่นว่าเพื่อมาพ่อมาเล่นอยู่บ้านมาพักอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นว่า
ความคิดเพิ่นดีเนาะ
<laughs>
หมู่ก็ได้พักนำ
ส่วนไอ้
บรรยากาศแล้วก็เฮ็ดดีไปแต่บ่เพิ่นว่าน้ำท่วมก็บ่มีเนาะ
แถวบ้านผมบ่เคยท่วมเลยครับ
บ่
น้ำบ่เคยท่วมเลย
โอ้ทางสำโรงก็ท่วมอยู่เดะล่ะ
เพราะว่ามันบ่มีห้วย
บ่
แถวนี้นี่ห่างห้วยเป็นสิบกิโลเดะ
อ้าวเอาน้องคู่เพิ่นอยู่ไสกสันทิพย์
บ่บ่เคยถ่วงค่ะ
หนองคูน้ำก็บ่เคยท่วม
บ่
ฝนตกจั่งใดก็น้ำบ่ขึ้นแหม หนองมันใหญ่ครับ
เขางามคืออันทางสำโรงอยู่นี่เขา
แถวสำโรงคือสิเป็นข้าวมะลิไอ้เกรดเอ
แม่นอันนี้เขาหยัง
ตัวนี้ก็มะลิบ้านเรานี่แหละครับ แต่ว่า ไอ้ถ้าเป็นข้าวมะลิอุบลมันสิเกรดเอเลยเดะ ผมเฮ็ดงานโรงสีนี่คือเพิ่นสิไปซื้อมะลิ
เอามันหยังแล้วของบ้านเฮาก็ข้าวเจ้าก็เอิ้นข้าวเจ้า
แม่นครับ เพิ่นสิไปซื้อข้าวอุบลมาเป็นมะลิเกรดเอ
บ่
มะลิศรีสะเกษก็เป็นเกรดรองลงมาจั่งซี้นะ
มะลิลอยหาเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าข้าวทางอุบลมันงามเพิ่นว่า มันเป็นเมล็ดมันหอมมันอิหยังเพิ่นว่า แถวเดชอุดมแถวอันนั้น แม่นหมดเพิ่นว่า เพิ่นไปตั้งโรงสีเพิ่นไปตั้งโรงสีอยู่พู้นไปซื้อข้าวเปลือกอยู่พู้นมา
เจ้าของโรงสีนะคะเป็น เป็นหัวหน้า
สีอยู่ร้อยเอ็ดแล้วก็ส่งข้าวสารมาให้ผม
เฮ็ดงานอยู่โรงสีใหญ่นะคะ
บรรจุอยู่นี่ส่งฮ่องกง ส่วนใหญ่ส่งฮ่องกงสิเป็นข้าวทางอุบล
อ่า
ข้าวมันงาม ข้าว แถวบ้านนี่ก็สิส่งสิงคโปร์
เดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดอยู่โรงสีอยู่
ผมลาออกแล้วผมมาเบิ่งเรือนให้เพิ่น
โอ้มาเบิ่งดูแล
อืมเพิ่นให้เพิ่นให้เฝ้าเรือนบ่
ผมลาออกได้สามเดือนแล้วครับ แม่นผมมาเบิ่งนี่ล่ะ มาเลี้ยงทองพูนตอนแรกนั่น
นอนอยู่นี่ โอ้
ตอนแรกผมมาเบิ่งทองพูนเบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้ได้เบิ่งเรือนให้เพิ่น
ก็เห็นแต่อยู่ในคลิปนั่นแหละ เฝ้าเฝ้าแบะเฝ้าอิหยังแหน่เฝ้างัวบ่เฝ้า
ให้เพิ่นรับรางวัลอาหารข่อยให้ว่าซั่น
ดีใจบ่
เขาประกาศชื่อลูกว่าซั่นโอ้ยน้ำตาออกแต่บ่ถึงบ่ฮู้จัก
<laughs>
ดีใจหลาย
ผมก็เบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งเบิ่งคลิปเพิ่นจักเป็นหยังหั้งยิ้ม
เบิ่ง
เอ้าเขาว่าแม่แม่เป็นบ้าเขาว่ามีคลิปก็ยิ้มนะ
ยิ้ม ยิ้มอยู่ผู้เดียว
แม่น
มีความสุข
แม่นมีความสุข
เบิ่งแล้วมีความสุข
อีหล่าเป็นความสุข
ก็ยังว่าว่าสิอั่น
ให้ เอฟ ซี หลายๆคน
เพิ่นมาสิมาสำโรงอยู่วันที่เท่าใดเดือนมกรา
หลายๆท่านเลยค่ะมีแต่คนพูดแบบนี้นะคะ
อืมครับ
ยี่สิบ
แต่ว่าตารางงาน
บ่มองได้ นาหายแม่น้องกูเลยเดี๋ยวบ่
<laughs>
ได้ยินจากปาก เอฟ ซี เลยว่าอันเบิ่งอุ๋งอิ๋งแล้วมีความสุข
นานาหันบ่สูงนะเพราะว่าแม่ก็
แม่นครับหน้าร้านเพิ่นเฮ็ดบ่สูง
แม่สามารถที่เอามือไกล
เวทีเพิ่นเฮ็ดต่ำต่ำไว้
เอาโทรศัพท์เป็นถ่ายแต่ที่ด้านถ่ายวิดีโอบ่เป็นเรื่อง คนบ่เชื่อ
แม่นครับ ตอนนี้อยู่
ไปเฮ็ดทางนี้แดดส่อง
ตอนนี้อยู่บ่ได้ข้างบน
ต้องอยู่ยามมื้อแลงกับยามมื้อ
ต้องท่าแดดบดอย่างเดียวครับ
ยามกลางคืนอยู่ดี
เป็นเฮ็ดห้างอยู่บ่นกก็ได้
คนละ
สองห้าง
สามห้างหมดก่อน
แตกลูกไปหมดแล้ว
บ่อยากคน
ไป
บุญประวัน
ทางดีแม่นบ่
ประวันก็ว่าให้วัดดีในกล่องมันเอาใหญ่ได้บ่วัดดีแล้วนะข่อยบอกอยู่ทั้งหมดว่าบ่แม่นวัดดีน้องวัดดีอัน เอฟ ซี เขาว่าข่อยตอบแทนเจ้านะ
บ่
ก็บ่ได้ให้เจ้าวัดดีน้องให้เจ้าวัดดี เอฟ ซี ว่าว่า
บังคับขนาดนั้นนะ
เพิ่นมักแกล้งกันตัวสองคน
ก็ ก็ก็เลยบอกว่า นี่บ่ได้หวัดดีน้องเด้อหวัดดี
เออมันว่านะแต่ต้องให้เจ้าเสียวัดดี เอฟ ซี ว่าว่า
ไปรีบตอบไปก่อนว่าสิ
เออก็เลย
พ่อบอกเจ้ามาก็เลยบอกอย่าเข้าใจผิดเด้อว่าเอื้อยหวัดดีเจ้าของ
เป็นหยังได้ยานเอฟ
ที่แท้หวัดดีเอฟซีได้
ซีมันอันยาน เอฟ ซี มันดราม่านะก็เลยตอบแทนทั้งคุณ
ก็ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าบอกบอกอยู่ในกล่องว่าบ่ได้หวัดดีเจ้าของเด้อหวัดดี เอฟ ซี ได้นี่
เอาสูงๆเด้อเพิ่นว่า
เอา
เสียสวนจังได
เอาให้สวงเลยนะทางบุญ
เออจะได้กอดลูกเพิ่นบ่
แหน่
ลูกเพิ่น
ได้มาแล้ว
ถ่ายรูปกับลูกเพิ่นแล้วแมันบ่
เบิ่งให้สวง
ได้แล้วแม่นบ่
ถ้าอยู่อันกุลาหมองบ่ล่ะ
อ๋อเวลาไปหา
ก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายนี่
ขายคู่กับ
ถ่ายหน้าบ้านก็ได้
ถ่ายนี่ก็ได้มันได้มาเฮือนน้องแล้วว่าจังซี่
น้องโอ้เอาโทรศัพท์มา
ใช่
อืม
ได้มาบ้านน้องอุ้งอิงแล้วว่าจังซี่
น้องสิใจคือว่านั่นแหละ
ถ่ายเอา เดี๋ยวเขาสิว่าเฮาตัว
แม่
<laughs> แต่ผู้ใดว่าตัวพุ่นไปเบิ่งคลิปพุ่นว่าจั่งซี้
นั่นเห็นบ่นี่
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งคลิปทีมงานหลังบ้านว่าจั่งซี้ บอกเขา มื้อนี้แดด แดดคักพี่น้อง
แบบนี้เราใส่จากของหกบ่
อ่ะไทย
แดดคักขนาดครับ
ไทยที่ไทย
มองมาถ่ายรูปให้เพิ่นนะ
เอาไปเพิ่นนะ
ยืน ถ่ายเอาเอาโทรศัพท์เพิ่นถ่าย
แกสิได้มาบุญหลายเลย
โอ้ย
แต่สิว่าเบ็ดเบิดเด็กเสียใจแห่ง
เอาซ้ำบุญ
<laughs>
ที่ละ
จะเอาโทษเอามาถ่ายรูปเยอะสัวแบดเบอร์แดง
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ
เดี๋ยวครับ หนึ่งสอง
พอๆกันกับช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง
โทรศัพท์มันคือ บ่ค่อยแจ้งเนาะ
บอสเราต้องรอให้มันแจ้งซะก่อนเจ้าจังไทย
ด้วยค่ะ
อืม
มันสิเป็นแจ้งอยู่น่ะนะ
ซูมเข้าไปอีก
ถ่ายรูป
ไป
กูกับรูปอีหลาก็ยังดีนะคะ
เบิ่งรูปบ่ แน่เอาไปอัลบั้มมึงนึง
เอาหนึ่งสอง
รูดออกมา รูดออกมา มันมีอันซื้ออัลบั้มของเทิง
เอาครับ
อืมไปกลับ
ถ่ายรูปบ้านเนาะ
รูดขึ้นไปมองกล้อง
ครับ
รูปภาพ
บ่ให้เบิ่งอันนี้ก่อน
อันนั้นเพิ่นสิเบิ่งรูปภาพกดเก็บเข้าไปแน่ใส่รูปภาพให้เพิ่นแน่
บ่กล้า บ่กล้าลงจากรถก็มีครับ อายกล้องเพิ่นว่าอยากอายกล้องพู้นนะ บ่กล้าลงจากรถครับ
มองเก็บมองจัดเก็บนะมองจัดเก็บรูปภาพ
นี่
อันไหนนะอัลบั้มบ่
ให้เพิ่นกลับเข้าไป เอออัลบั้มเมื่อกี้อัลบั้มเขียนอยู่ มือยังไปบ่ทัน
แต่ว่ามันบ่มีเน็ตมันเฮ็ดได้อยู่
ได้เด้รูปบ่เป็นหยัง
ได้เพราะว่ารูปภาพรูปภาพ
ไหนอันไหน
หาที่
มองรูปภาพเด้ข้างรูปภาพ
แต่โดนพู้นเลื่อนเลื่อนไปแต่
แต่โดนเลยหลายเดือนเลย
ข้างรูปภาพ
นั่นละแถวแถวหมอลำนั่นละ
นี่บ่หาเบิ่ง ตาบ่เห็นหูปานใดเลย
ข้างรูปภาพสิเห็นอยู่ดอก
มันโดนแห้งแล้วบัดนี้จะเลย
อยู่ในหันละโดนมันก็อยู่ในหัน
โดนก็ โดนก็ไล่หาเบิ่ง
ข่อยจะให้เบิ่งว่าข่อยบ่ส่วงข่อยเฮ็ดจังได
<laughs>
อันนี้ข่อยถ่ายวิดีโอเป็น
โอ้
เดี๋ยวจัง
โอ
ใช่เอา
ได๋จะสิสวง
เคครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ
ใช่ใช่ใช่ให้รู้ว่า
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
ได้มาอีหลี
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ